ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้สั่งห้ามการห้ามการห้ามการการกินดอกเบี้ยเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ได้ ปฏิบัติกันแบบไหนนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ได้ บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าวะอินตุบตุมฟะละกุมรุอูซุอัมวาลิกุมลาตัซลิมูนวะลาตุซละมูนหากพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยได้มีการเตาบัตตัว พวกเจ้าทั้งหลายจะได้อะไรฮะรอซุลมาลเอาแค่สิ่งที่เป็นของพวกเจ้าหมายความว่าไม่อนุญาตในการที่เจ้าจะไปเอาสิ่งที่เป็นเป็นดอกเบี้ยมา ถามว่าการที่เราเป็นผู้ให้เนี่ย เราจะให้ได้ไหมถ้าเราไม่เอา อาจารย์ฮานี
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ครอบครองก็น่าจะให้ใครไม่ได้นะ
แล้วถ้าเราไม่ครอบครองฟากริชัยลายอตีคือคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครอบครองอะไรนะเขาไม่สามารถที่จะให้ได้แล้วการที่เราจะเปิดประตูเปิดเส้นทางในการทำสิ่งที่ผิดเนี่ยนะผมมองว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเรากำลังจะบอกกับพี่น้องว่าให้เอาเงินดอกเบี้ยเนี่ยมาแล้วก็เอามาทำเส้นทางมาทำถนนหนทางมาทำอะไรที่มันไม่ได้พี่น้องฮะ อิสลามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งห้ามเราในเรื่องการกินดอกเบี้ยแล้วก็บอกว่าอิชชะดีดที่เราได้คุยกันไปในตอนต้นนะว่าบอกถึงบทลงโทษอย่างอย่างรุนแรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องนี้แล้วท่านนบีบอกว่าเป็นหนึ่งในซับอันมูบิกอสเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็น เป็นสิ่งที่มันมันพินาศคนที่มีทรัพย์สมบัติเยอะมีเงินเยอะเนี่ยพี่น้องครับไม่ใช่ว่าเราเอาเงินไปฝากดอกเบี้ยแล้วเงินไปฝากธนาคารแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยมาเราก็ค่อยเอาไปจัดการเอาไปให้องค์กรนั้นไปให้องค์กรนี้ไปให้ให้เขาทำการทำการจัดการแล้วเราก็รอดพ้นแล้ว แต่ศาสนาเราให้เราพี่น้องครับเพราะว่าเพราะเวลาที่เราเรากลายเป็นเงินดอกเบี้ยเนี่ยเราเอามาจากไหน เวลาที่เราเอามาเนี่ย เอามาจากอะไรฮะเอามาจากการที่ธนาคารไปเอามาจากคนที่เขาไม่มีธนาคารอยู่เฉยๆมันไม่ได้มีทางที่ว่าเราเอาเงินไปฝากห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ยมันไม่มีทางที่ว่า เงินของเรามันจะงอกเงยขึ้นมาเองหรอก แต่ว่าธนาคารเอาเงินตัวนี้เนี่ยไปทำไปเอาไปไปไปขูดรีดคนอื่นเอาไว้ง่าย ไปทำให้คนคนอื่นคนอื่นเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ย แล้วไอ้ดอกเบี้ยที่เราเอามาเนี่ยคือดอกเบี้ยที่เราเอามาจากคนอื่นนั่นแหละ คนอื่นต้องเสียดอกเบี้ยคนที่ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สุดท้ายแล้วเป็นยังไงฮะก็ต้องไปกู้เงิน ไปกู้อะไรฮะไปกู้ธนาคารเวลากู้ธนาคารแล้วก็ต้องเสียดอกกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ย กำลังทำให้ธนาคารเนี่ยมีเงินหมุนมาได้ ก็คือเอาเงินเรานั่นแหละไปหมุนเอาเงินเรานั่นแหละไปให้คนอื่นเขาเขาเขาทำการกู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะพยายามทำทำสิ่งที่มันรอดพ้นจากสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ย เราต้องอะไรฮะ ถามว่า องค์กรมุสลิมเรามีไหมที่จะมาจะมาดูแลเงินเราจะมาทำการจัดการเงินเราให้มันให้มันอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องพี่น้องฮะรูปแบบต่างๆที่ศาสนาได้อนุมัติให้กับเราเนี่ยมีอยู่หลากหลายมากในการที่เราจะเอาเงินมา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 เป็นมาเป็นประโยชน์แล้วเงินของเรามันก็ยังจะมาทำทำประโยชน์ให้กับองค์กรมุสลิมต่างๆได้กับการที่เราเงินไปฝากธนาคารแล้วก็ให้เงินของเราเนี่ยมันมามันมางอกเงยขึ้นมาแล้วเอาเงินมาให้กับองค์กรเหมือนกันเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกกับพี่น้องเราว่าดอกเบี้ยเนี่ย กินได้นะ อันนี้อาจารย์ชูล้อต้องตอบผมด้วยนะ เราจะบอกกับพี่น้องเราว่าดอกเบี้ยเนี่ยกินได้นะเพราะว่ากินแล้วเนี่ยเอามาถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนคำพี่น้องฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราในเรื่องของการการวางวางให้ยัน คือการวางการวางวางเล่ห์เหลี่ยม พวกยะฮูดเนี่ยมันเคยมันเคยทำกันพอเวลาท่านนบีพอเวลานบีของเขาบทบัญญัติมาว่าห้ามกินดอกเบี้ยมันก็พยายามที่จะวางเหลี่ยมในการใช้คำในการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนผันวันนี้ถ้าหากว่าเราเราบอกกับบอกกับพี่น้องเราว่า ไม่เป็นไรนะดอกเบี้ยนะเวลาที่มันมันเข้ามาในบัญชีเราเดี๋ยวเราก็เอามา ใช้วิธีการอย่าบอกว่ากิน ที่ท่านพี่เราพูดผมได้ยินนะ อย่าบอกว่ากินดอกเบี้ยแต่ให้บอกว่าเราจะตะคอลลุสเราจะจัดการกับมัน นี่ผมบอกพี่น้องเลยนะว่าการจัดการกับมันเนี่ยถ้าวันที่เงินดอกเบี้ยมันเข้ามาเข้ามาอยู่ในเงินตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนกับวันนี้อยู่วันนี้ผมเปิดมาเนี่ยอาจารย์ฮานีบอกว่าให้เช็คดูนะมันมีทุกบัญชีแหละ
อืม
ผมก็ลองเปิดดูว่าบัญชีของผมเนี่ยมันมีไหมปรากฏว่ามีขึ้นมาจริงๆมีสองบาทกว่าๆเป็นดอกเบี้ยคือแบบเนี้ยถ้าหากว่าอยู่ๆเงินมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราต้องจัดการไหมอันนั้นน่ะคือเราค่อยจัดการแต่ไม่ใช่ว่าพี่น้องมาวางเลยว่าเดี๋ยวเราดอกเบี้ยไม่เป็นไรเงินฝากธนาคารไปเฮ้ยดอกเบี้ยมาเราก็จัดการได้ไม่ต้องไม่ต้องมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวพี่น้องกลายเป็นมาแข่งกัน
อืมเข้าใจ
แข่งกันมีดอกเบี้ย
อืม
แล้วเวลามีดอกเบี้ยมาแล้วอ้าวเดี๋ยวอาจารย์วิวล้อจัดการได้เดี๋ยวอาจารย์ฮานีจัดการได้ไม่รู้อาจารย์อยู่ฝั่งไหนผมไม่รู้นะ นะแต่บอกกับพี่น้องเลยว่าเรามีสหกรณ์หลายๆสหกรณ์ ที่ในสหกรณ์เนี่ยยอดเงินไม่ใช่ ไม่ใช่ร้อยบาทไม่ใช่พันบาทนะบางที่เป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน หมายความว่ามีสถานที่ที่ให้เราสามารถที่จะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนแล้วเราก็ได้กำไรมาแล้วเราจะเอาอยากจะเอากำไรตรงนั้นเนี่ยมามาจัดการมาช่วยเหลืออะไรเนี่ยทีนี้มาจาลวาเซีย นะคือเรามีช่องทางอะไรที่มันเยอะแยะมากมายกับการที่เราจะเอาเงินของเราไปไปไว้ในสิ่งที่ตั้งแต่เริ่มต้นนะพี่น้องว่ามันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยแล้วเราก็จะเอาดอกเบี้ยที่มันไม่ถูกต้องที่ที่ที่ศาสนาห้ามศาสนาวางวะอีดวางวางเราคุยกันมาในตอนต้นเนี่ยว่าอย่ากินดอกเบี้ยนะ แต่พอตอนท้ายเนี่ยพี่น้องจะมาเอาดอกเบี้ยไปจัดการกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยตกลงเราก็กินดอกเบี้ยได้เหรอ อันนี้อันนี้อาจารย์พิมพ์รอให้ความกระจ่างกับผมด้วยนะ
ได้ครับ
นะครับเชิญครับแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ครับผมอินซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับ
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ ก็อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่าเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายนะครับและถ้าเรามองถึง สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ในสิ่งที่เป็นคำสอนและสิ่งที่เป็นทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ให้เราเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของดอกเบี้ยให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมก็มองนะครับว่าในกรณีที่มันมีความจำเป็นและ เราเนี่ยจะต้องไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินต่างๆที่เกี่ยวที่มีในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมจะ อาจจะเงินที่ได้ดอกเบี้ยมาคงจะพอๆอาจารย์อับดุลชุโกรนะ สองสามบาทก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมากเท่าไหร่นะครับ คือ เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้นะครับว่า ฟะละกุมรุอูซุอัมวาลิกุมเพราะนั้นสิ่งที่เป็นสิทธิของพวกท่านก็คือในสิ่งที่เป็น ตัวเงินที่ท่านฝากไอ้ส่วนที่เกินจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่ควรที่จะไปไปถอนออกมาเพราะมันจะทำให้เกิดอันอิชาอะห์นะครับเกิดการแพร่หลายหรือเป็นที่โจษจันเอออย่างเช่น สมมุติว่าเราฝากเงินธนาคารเราสมมุติเราไปถอนในสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยมา อาจารย์ถามว่าคนที่เป็นพนักงานธนาคารเนี่ยเขาเป็นมุสลิม
อืม
ก็ไม่ใช่เขาก็จะมองว่า นี่มุสลิมเนี่ย
กินได้แล้ว
อ้าวกินดอกเบี้ยเขาไม่ได้มองหรอกว่าเราจะเอาดอกเบี้ยไปทำอะไรและเราก็ไม่ไม่ได้ไปบอกเขาว่าจะเอาไปทำอะไร
อืม
เพียงแค่เราถอนออกมาเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าอันนี้ไง มุสลิมก็เห็นกินดอกเบี้ยนะครับเพราะนั้นท่านเชคอุซัยมีนเนี่ยนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านได้เคยถูกถามในประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับท่านก็ได้กล่าวนะครับว่าถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องฝากเงินกับธนาคารเนี่ยเพราะกลัวว่าถ้าเก็บไว้ที่บ้านหรือเอ่อ ไม่มีสถาบันการเงินที่ที่ฮาลาลที่สามารถที่จะรองรับและก็เราเองอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะไป ไปลงทุนมุดอรอบะห์กับองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ สามารถนะครับที่ฟะลาบะซะอันยะฎออะฮาฟิลแบงก์ลิดดอรูเราะห์ ท่านกล่าวนะครับฟะลาบะซะก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรนะครับในการที่จะเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้ในธนาคารในสภาพของความจำเป็น แต่ท่านได้กล่าวนะครับว่าวะลากินอิซาวะฎออะฮาลิดดอรูเราะติฟะลายะคุซชัยอันฟีมุกาบะละฟีมุกาบิลิฮาดันวัตก็ไม่อนุญาต ในการที่จะไป เอาส่วนหนึ่งส่วนใดของดอกเบี้ยเนี่ย วะยุฮรอมอะลัยฮิอันยะคุดชัยอันไม่อนุญาตนะครับที่จะเอาส่วนหนึ่งส่วนใดของดอกเบี้ยออกมาเพราะมันจะไปเข้าข่ายในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้ ที่ บรรดาซอฮาบะห์ได้รายงานนะครับว่าลาอานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละนะได้สาปแช่งคนที่กินดอกเบี้ย คือการที่เราเอาเงินออกมาจากธนาคารเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าเรากินดอกเบี้ย การที่เราจะเตาบะห์นะครับ หลังจากที่เราทำในสิ่งที่เป็นความผิดผมมองเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราควรที่จะออกจากการทำความผิด มากกว่าการที่จะไปเตาบะห์หลังจากที่ทำความผิดแล้วในเมื่อเราสามารถที่จะเลี่ยงในการที่จะไปเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยนะครับโดยที่ ไม่ไปถอนเงินออกมาจากธนาคารเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่อัสลามเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากกว่านะครับส่วนประเด็นที่บอกว่าเขาอาจจะเอาเงินนะครับไปช่วยเหลือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาอื่นนะครับหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะมาทำลายอิสลามหรืออาจจะไปช่วยเหลือนะครับประเทศที่ทำสงครามกับประเทศมุสลิมนะครับถามว่า แม้ว่าเขา พวกเขาไม่มีเงินดอกเบี้ยของเราเนี่ยเขาจะหยุดในพฤติกรรมเหล่านี้ไหม ก็ไม่หยุด เขาก็ยังมีเงินที่เขาได้ได้ผลกำไรจากจากการเอาเงินของคนอื่นมาฝากจากการดำเนินธุรกิจของเขาในการที่ไปช่วยเหลือเพราะนั้น หน้าที่ตรงนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือการรับผิดชอบในการที่ไม่เกี่ยวข้อง กับดอกเบี้ยที่ มันอยู่ในธนาคารเพราะเราฝากมันไม่ได้ฝากด้วยกับเจตนาแต่เราฝากด้วยกับดอรูเราะห์ด้วยกับความจำเป็นนะครับเพราะนั้น เรื่องนี้เนี่ยประเด็นประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่นักวิชาการตั้ง ในยุคสมัยปัจจุบันก็มีทัศนะที่แตกต่างก็เอาตามที่พี่น้องนะครับพูดขอสรุปแล้วว่าเอาในสิ่งที่พี่น้อง รู้สึกสบายใจ ถ้าพี่น้องคิดว่า เอาเงินดอกเบี้ยออกมาแล้วไปให้ในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์มากกว่าโทษก็เป็นสิ่งที่พี่น้องเลือกที่จะกระทำ ถ้าพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าฉันจะเอาเฉพาะในสิ่งที่เป็น เงินฝากของฉันไอ้ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยก็ไว้ธนาคารนะครับฉันจะไม่เกี่ยวข้อง ก็เป็นสิทธิ์ที่พี่น้องสามารถกระทำได้เพราะมันเป็นสิ่งที่บรรดานักวิชาการเนี่ยก็มีทัศนะทั้งสองอย่างนะครับแต่สิ่งที่เป็นความผิดก็คือว่า เจตนา ที่จะฝากเงินเพื่อกินดอกเบี้ย หรือเจตนาที่จะเอาเงินไปให้กับคนอื่นกู้ เพื่อที่หวังดอกเบี้ยตรงนี้มันอันตรายมากกว่าและมันกำลังเกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมมุสลิมของเรา
อืม คือเจตนาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะอาจารย์
มันผิดตั้งแต่ต้นน่ะ
อืม
ดอกเบี้ยรายวันเนี่ยถามว่าหลาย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 ครั้งพอไปถามดูโอ้โหแขกทั้งนั้นเลยเป็นเจ้ามือ นะไอ้ไอ้อย่างเงี้ยมันน่ามันมันอันตรายมากกว่ามันเป็นความผิดที่ชัดเจนมากกว่านะครับ ก็เป็นสิ่งที่ก็อยากจะ
อืม
เตือนอยากจะฝากนะครับตัวผมเองแล้วก็พี่น้องนะครับในประเด็นดังกล่าวเอาไว้นะครับว่า เมื่อใดก็ตามนะครับที่ เลือดเนื้อของพี่น้องเนี่ย เลือดเนื้อของคนในครอบครัวของพี่น้องมันเติบโตมาด้วยกับดอกเบี้ยสิ่งที่เป็นทรัพย์สินที่ฮารอม ไฟนรกเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับมันวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับผมยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับอาจารย์สองท่านวันนี้เนี่ยได้นำเสนอนะครับในมุมมองที่เกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนะครับผ่านตัวบทหลักฐานทางศาสนา